สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยังได้
มื้อนี้สิมาเอาเหยาะเนาะพี่น้องหาแนวกินเพศนี่คือเก่าหลังจากเอาขึ้นแต่ดำหน้าเนาะ
เอก็ยังได้สอง
มื้อนี้มีคนมาซอยดำหน้าเนาะ ทีมงานพวกเพิ่นมาซอยดำหน้ามื้อนี้ก็เลยสิเอาเหยาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ให้เพิ่น กินเที่ยงนี่แหละบ่มีแนวกิน
นั่นพักรางคมแต่แบบนี้เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
นี่เหยาะเฮาเนาะ ฮะ
พักรางคมนี่เนาะ
จังว่า
แต่พักรางคม
เหยาะนี่เฮาปูแบบปูผาแยงเนาะ
เก็บออกก่อน
ปูผาแยงอยู่ดุมพี่น้องแล้วก็คนขี้เหอะมาใส่ เวลาเราสิเอาก็เอาผาแยง ขึ้นแล้วก็คนเหยาะแล้วก็เหยาะขึ้นเลยเนาะ มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าสีมานหรือบ่มานเนาะสิได้พอกินเที่ยงอยู่บ่
กินอ้อมเขียดใส่ผักด่างคมเลย
ต้องพักรักได้
ต้องผู้เดียวเลย
เปิกเปกไว้เลยเนาะโกโปนี่ จิกมัน
อู้ปลาแม่นว่าปลา
อ้ามันไปไว้เด้อดอน
แม่นว่าปลาอย่าง
แม่นแม่งอันนะ
บ่แม่นเนาะ
ไปเอาทั้งลุ่มที่ขึ้นก่อนบ่เอไปจับ บ่เอกับสิลงบ่มากล่องสิถ่ายให้
บ่ย่านเปียกนะพี่เอ้ยผมว่าเปียก
เปิดคลิปไปจังไรอัน
เลยแล้ว
ถ่ายไปเลย
ไปก่อนมาจัก
มันสิไปที่
เฮ็ดจังได
ฮะ
เฮ็ดจังไดบ่ต้องพูดนะบ่าว
มันสิไปก่อนหันติเหรอ
ผมบ่เคยเฮ็ด
เขาลงเลยบ่ มีปิงบ่ล่ะ
บ่
บ่เอ
เอาไปแย่งกันกินเอง
บ่มีดอก
โอ้
น้อยๆไปซะละ
พอบอกกัน
แม่นแต่ว่าปะ
ไปบ่ได้บ่
ไม่เห็นแม่นบ่
เนี่ย
แล้วก็ย่อขึ้นเบิดพร้อมกันเนี่ยแหละ
ไปไว้เลย
มันคือเปลี่ยนแนว
มันต้องหลายคนไหน
ไม่เสียกเปียกไม่มีเครื่องเปลี่ยน
มันต้องซักลักบอลอน
เอ๊ะซัก
เออก็มัด
ย่อขึ้น
มัดมัด
อ๋อคนละเจนี่ จะบริกินนะ
<laughs> ไป ลงไปบ่ได้กินยอดเด้อ
โอ้มีเครื่องเปลี่ยนเนาะเพื่อสิฮอดมื้อแลง
น้อยๆน้อยๆไม่ไว้นะ มันมีคนไอ้นี่ถือกล้องนี่
จะไปใส่
น้อยมันมาอยู่บ่ น้อย
นะถือปืนเข้าป่า
ตีไว้ตี
ใจเย็นดิ
ปิงกัดของเบิดแล้ว
โอ้เป็นยังบาย่านปีงบ่เว
โอ้
้
มาผมมีเครื่องเปลี่ยน
ตายบาลอนเหตุเด้อดิ
มันเป็นตาได้กินเนาะ
เข้าแต่เนาะบ่
ฮะ
มันเป็นตาได้กิน
โอ้ ยังสิบ่ได้กิน
มันบ่ไปว่าดอกว่าป่านนี้
เกือบชูหำ เอาไปเลยดิแทงมาเด้อดิ
เอ้ยจังไดเดี๋ยวนี้
ไปถือมาอีก
เดือดมันต้องคันตั้มต้องสี่คนหาคน
บ่เนี่ยไดเดี๋ยวนี้
ย่อขึ้นย่อขึ้นจะสั่นหั่นแหละ
ยังบ่ได้ผมมีผาแยกบ่
แล้วก็เอาเหือออกว่าบัดนี้แม่นบ่
เออ
โอ้
อีหยังนี่ เนี่ยนี่บ่
เออ
โอ้
เออ
แนวนั้นแหละ
สุ มาสุ
นี่จะได้
ขนออกเนี่ยขนอันนี้มันถิ่มออกน้ำ
กล่องได้สาวบ่ถ่ายบ่
ฮะ
กล่อง
เออมาดาครับปีก่อนมาดาจังกัน
โอ้แสดงว่าอันนี้ปูแดะแต่หึงเนี่ยเนาะ
อืม
ตอนนี้กำลังเอาเหอะออกพี่น้องเอาเหาะเนาะ
ตายเขาหมักเอนะ
โอ้
เอกับผู้ปากก็ตีอยู่
<laughs>
บอกให้ที่ถ่ายของข่อยได้ตี
เอ้ย เอ็มพี
มาดุนกันพี่น้องว่าสิมีปลาอยู่เนาะ
เห็นอยู่บ่ของข่อยฮะ
เห็นเลยเนาะ
น่าสิมีได้หรอก เอามาปล่อยไป
<laughs>
รอน
ปลา
ปลาว่าจัง
เก็บโอตี้
ปลาข้อกับนี่ได้เนี่ย
ยืดเฉยอยู่
ย่านไม่สมเนาะ คือว่าเรา
เออ
มันทีมควบจังเลย
ถึกหนากันในวันนี้
กูว่าพี่ถือป่ะ งั้นถือเอง
เตรียมเสือลงมาตี แต่ลำกือลำกือลำกือนะมาลอนี่จะมาเอาส่วนนี้
เดี๋ยวเด้อ ฮะฮะ มันยืนบ่ได้เฮ้ยหมองนี่
ให้บอกเอให้บอกเอเอาแจ้เรื่องอาจารย์ไป
มันสิเนาะขึ้นให้มันบุกเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิเดี๋ยวฝ่าดึงไป
เอ ขาดึงไปเอ เดี๋ยวขอจะไปดึงงาใหม่ตัวน่ะออก
เฮ้ย
แช่ไว้ได้เฮิงในวันนี้
เออ เริ่มเติบ
จักมือ
โอ้ ตายอาทิตย์เติบอยู่
โอ้โอ้ยังวะ มันบ่มีบ่อนยืนเว้ย
เขาจะคนหาบ่งนะมันสิ
มีบ่เด้อ โอ้บวนอยู่บวนอยู่
มันสิออกยังไงออกทางไหนโอ้ยไปออกทางจังไหนเฮ้ยเผาอยู่เอาออกมา
เออ
หาเด้อ มันสิออกมันสิออกเอ๊ะ
เย็นมาแต่ป่ะ
เดี๋ยวเด้อ เอาตัวนี้ออกก่อนมันมีบ่อนยืนนี่
มีแต่อึ้ง
เออเฮ็ดแบบนี้เอาง่ายกว่าเนาะ
มาดอน
เอาง่ายกว่าตอนเราเฮ็ดผู้เถื่อ
อู้บัดมันขึ้นมาโอ้ตัวนี้หน่อยเนาะ
เบิ่งพี่น้องดุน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 
เอาเถอะออกก่อน
แต่เราเอา
ไปซื้อแยงตัวนี้บ้าง
เอ้เขาในเลยนะ
เดี๋ยวกันเอาตัวนี้ออกก็เตี้ยมันบ่ขึ้น
บ่าเอโตนเข้าในผู้
โอ้น้ำใหม่สักคำ
<laughs>
โอ้ย ไม่ก็ได้เฮ้ย
ค่ะ เอียงมาอยู่นี่
ก็กินโลกง่ายๆนี่
เนาะ
ปวดเอว
งัวขาดเลย
ขาดไปหมดเลย
จะจับแย่งติ เออ
เอาเหอะออกพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้ปลาเนาะปลาธรรมศาสตร์มันก็สิเอายากแน่
เออ โอ้ หยุดหนาไปก็
ไม่เอียงอยู่ดิ
ก็จะปลาทางก็มันจะไปเนาะ
เอาเบิ่งเออ
ว่าจะไปตู้
เฮ้ยจักมาละรักจัก
เอาทั้งเทิงออกก่อนพวกเอ็น
ปวดแอวเฮ้ยพอดีแต่ปวดแอวเฮ็ดจังซี่ สิดึงแห้งๆก็ดึงบ่ได้
บ่ซักใหม่มาอีกหลาย
กระถือ
ดีตากันไปเนาะ
ตีนจับขาแหละตัวนี้
กูได้ย่านปิงอยู่ดิ
บ่มีปีงดอก
เอานี่แหละ
ใบไม้อีปลาดุกมันจะสิมาสิบ่
นี่นะ
อืม
นี่
เออ
เออเฮ้
นักกันตัวเดียว
งาไม้ใหญ่เนาะ
โอ้มาสุ
เออ
เฮ้ย
<laughs> ฟาดข้อกันก็จินอกลงเลยเนาะ
พวกนี้ได้เอ
โอ้ยเริ่มแล้วพี่น้อง
โอ้เอดีดน้ำเลย
เริ่มจะเห็นโตเลย
อยู่ให้มันดีดน้ำกู
เบิ่งกันเบิ่งกัน
โอ้ เบิดแต่ว่าไม่ง่ายนี่ตั้นมันออกเนี่ย
มาดุนกัน
บ่ตัดเถอะใบไม้ใส่แน่เนาะ
โอ้กุ้งกะลายเลยฮะ
ได้นี่
มีได้เลย
กุ้งไปก่อยเนาะกดตัวไหนนั่นที่นี่
เออ
ไปรุ่มๆแล้วก็ได้
เดี๋ยวกันตี เอาเหอะมันออกกันตี
บ่พาปวดก็ได้บ่พาปวดก็ได้บ่ดอน
เหอะมันมาทันเบิดนี่
บ่พาปวด
อืม
เฮ้อ ยัง
สงผัก
บ่จักแล้ว เดี๋ยวบ่ได้เอามาบ่
โอ้จักอ่อยจักยังเนาะให้ปลามันมากินเนาะ
อ๋อมันบานเลย
โอ้ ตัวหนึ่งเลยพี่น้องโอ้
อู้ อู้อู้
<laughs> ไปซ้ำ
อู้ปลาเข็ง
บ่ได้เอาแน่ใส่มาซะเนาะ
น่าเนี่ยฮุบขึ้นไปเลยแบบนี้
นี่
เอา
บี้มันลงอีกก่อนไป
บ่ได้กินสมบ่เอ
ปลาเข็งพี่น้อง
นี่เอ้นี่
เอระวังนะน้ำ มันเหมือนตรวจด้วยไง
หอยก็ได้กินได้นี่เนาะหอย
กูสิดึงเสือมึงเอา มึงลงไปอีกเออ เสือขาดอ่ะ ที่ว่าเสือขาด
เป็นเหอะร้ายเหอะดี
เอาอะไรอะไร
เดี๋ยวไป
เอาให้มันบิดนี่ มันบ่เอาเหอะใบใหม่นะมันบ่ดีคือกัน
มันบ่เข้าแล้วคือแบบ
บ่เข้าบ่
เอาไม่ได้เด็
คือบ่เห็นปลาจากโตนี่
โอ้
โอ้มีออกมีอ่อยพร้อมเนาะ
นี่อยู่
นี่เหรอ
แต่ว่าขาจะกวนเนาะ
เห็น วิธีอีสานเขาเห็ดนะ ครับ
เอาขึ้นได้ปะ
ไหนโอเคไล่มา
ที่ขึ้นไรบ่ล่ะ
จักแล้วแต่เฮ็ดจังได๋
แก้ขึ้นวะ
เอาขึ้นทางนอก
มันมินได้เด้อ
บ่เอาออกก่อนเหี้ยนี่ว่าร้อนฮุบออกก่อน
เอา
เฮ้ย
มันมีอีบ่ได้ป่านี่
เนี่ยมาหาปลาก่อนนี่มันบ่เห็นดีเด้อนี่
โอ้มีอยู่พี่
นี่เลย
โอ้โห
ปลากระเดิดปลากระเดิดอู้อู้อู้ปลาดุก
เอาลูก
โอ้โหโอ้
กับมีเฮ้ย
เดี๋ยวนะเอาออกกันเอาออกกัน
นี่เด้พี่น้องพี่น้อง ระวังมันออกเด้อ
เอาใกล้ๆดูที่เอาใกล้ๆเขาใกล้ๆกันเอาฮุบง่าย
โอ้
อย่าหาที่บ่
ปลาหลายพันชนิดเนาะจากปลานิ่นจากปลา
เพื่อให้ปี
โอ้ปีงก็มี
โอ้กูสร้างคนหยานปิงเด้
คอยสั้นนี่เด้อ กุ้งมันนี่
ในโรงรุมด่ะ
ยามันเอ๊ จับไปโดดมันบ่โดดซับซ้อนมันดอก
คอยสั้นนี่มันมีกุ้ง
กุ้งห้องน้ำก็ได้เกาะไอ้แสบได้กุ้งนะ มันบ่จับมึงดอกเอ
โอ้ยเหยียบยังดิ
แต่ว่าอู้ไปเขามองกว้างขาดไปแล้วจังเนาะ
บาปบ่ โอ้โหปลาคอปลาคอ้
โอ
เอาขึ้นก่อนมาปลาคอนี่
โอ้
ไปเลยไปเนาะ
พี่น้องเลยเห็นเลย
ฮะ
เนาะกันไปเทิงหมดละ
เห็นเลยเห็นตัวปลาเลยเนาะ
ไปเครื่องบ่
ขึ้นไป
อ๋ออีไปนั้นมันเปื้อนนะ
โอ้ปลาคอปลาคอ
ไป
ปลาคอมันสิไปนะฮะ
โอ้
หักเลยบ่
ฮะ
ปลากล
หักโทษเนาะ
อ่ะข้อเลยนะ
ฮักเลยนะ
หันไป
โอ้
เออ
ปลาโถพี่น้องปลา
เอาไปทางนี้
อ๋อหันแหละเอาลงหัน
คอ
ที่รถเนี่ย
เรียบร้อยแล้วล็อกขึ้นไปแล้ว
ห้ามขึ้นเทิงเนี่ย
ปลาดุกเป็น ปลาคออีก ปลาคอร้ายขนาดไปเอาขึ้นเทิงไปได้อยู่ที่นี่
เจ็บเอวแล้วเนี่ยนี่
เก็บออกเก็บออกนะ
มาก็จะขึ้นไปเทิงก่อนนะกะขึ้นไปเทิงก่อนสองคนนะ
ไปจะถือสองคนรุม
เออ
ไปจะดึงอยู่เทิง
ไป มันจังเลือกง่ายดิ บ่นักดอกมาหนึ่ง หนึ่ง
ไปบ้านนั่นเป็นยัง
เดี๋ยวได้อยู่นะนี่
เอาเหือออกอีกละอย่างนี้เลย
เออต่างอยู่นี่เด้อ
เอาล่างนะ
<laughs> เออนะ
เอาเนี่ยมาใส่ไปเอาเนี่ยมาใส่ไป
ล่างเทิง
เบิ่งสิไปเอาเนี่ยมาใส่
ไป
บ่
เอา
เบิ่งเด้อ
หนึ่ง
คืนวิทย์ก่อนคืนวิทย์คืน เดี๋ยว เอามา
เอาตัวนี้เนาะ เดี๋ยวกูขึ้นก่อน
ถ่าก็ได้
ไป
โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา
ใส่กระตาเนี่ยทองใส่กระตาเนี่ย
ใส่มีจักโต
ได้สบาย
โอ้
โอ้
เอาถือโอ้
เอ๊ะพาซับพาโด
หลายเติบเด้
ได้ลงกันเอามันสิไปแล้วฮะ
ปลาดุกปลาดุก
โอ้โหเป็นเหาะ
เอาแล้ว
ว้าไปบ่ได้
ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยว อยู่หาวเถอะ ตบกโฮนไปยัง
เก่งช้าจังเลยที่
พี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาเนาะ
เก็บใส่กระตาเลยเนาะเก็บมันดี
เออ เอาใส่นี่ ใส่นี่ใส่นี่
หนึ่งสอง
สองโตเลยเนาะ
ไปไหมไฟเก่งกับปลาดุกหาไปไหม
ไอ้รอนแน่แล้วเห็ดตาย
โอกาสแล้วก่อน
ตัวนี้น้อยหนึ่งปลาดุกกันเนาะ มันบ่ทันใหญ่เลยนี่
ตัวที่สาม
ปลาดุก เออ
ปลาดุกมันทันใหญ่เนาะ
ตักซะ เนี่ยปลากล จับปลาดุก
พี่น้องเอ้ย
จับแม่ก่อน
เออมาสิจ้า
เอาไหมโอ้ กะเสย ตัวไปดินก็มันนักกว่า
ไปใส่ซุมือเลย
จะยึกโตเด็ด
โอ้ยสมมือจะไปอยู่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เห็นไปได้
เดี๋ยวชุดหนาที่เอากระสังปลาค่ะตัวขอยเลี้ยงปลา
อืม
เอามาปูอีกเอาตัวนี้ปูน้ำอีก เอาเหอะใส่มัน
โอ
ได้
้
ยามนั้นมันกินอีก
ลายได้นี่เนาะ
หลายเติบเลยนี่
ได้ฮะ
เฮาเบิ่งแน่อันนั้นมันคือบ่มีเนาะ
อันนี้
หอยเอา
มันถือบอลมันหัวแล้วนี่บอลมันขาดไปน้ำ
เอาเนี่ยได้หอย หอยอะไรนี่
หอยก็ได้
พี่น้องเอ้ย
หอยเอาไปเทอยู่ผูกก็ได้ให้เขาเก็บเทเป็นแปลง
ปลาเนาะ นี่ตัวนี้
หอยบ่มีหอยจุ่มเนาะ
หักคอมันนะ
โอ้ปลา
บ่คอ
ดูครับ นี่เลย
โอ
ปลาดุก้
ได้หลายเติบพี่น้อง
ใจไกลๆนั่นติ
อีเนาะ
อืม
กินง่ายๆนะ
ยิงง่าย
บ่เห็นจ้ะ
ง่ายมาได้เนาะ
ง่ายได้คนเหอะจนเมื่อย
มีคนถือปีนจับแล้วนี่ตรงนี้นะ
บ่มีดอก อุ้ยเดี๋ยวขามึงเอ
โอ้หลายเติบเนาะ
ถิ่มก็ เป็นลูกมาจากเนาะ
อืม
เสียเบ็ดเนาะก็ดอนเนาะ
พี่น้องเอ้ย
นี่เนาะเนาะ
โอ้อ้อยมันคือแบบเป็นเครืออะไรก็สูงๆเนาะอ้อยนี่
โอ้ เอา เบิดแล้ววะ
เป็นเบิดสุอ้อยเด้อเนาะ
เรียกปลากระเดิดคือใหม่ๆ
พระโคไงอะไรบ่ นี่แต่หอยสลีเนาะ
โอ้นี่
เอาไหมกด
ปลาดุก
ตัวล่ำอ่อนล่ำแก่มันจะซ้ำกันอยู่บ่เนาะ
เบิดเลยเนาะ
เก็บเอาที่หอยฮะ
โอ้เอามาอีกยัง
อ๋อ
เดี๋ยวนิด
นี่จ้ะ ได้ หักอีกละ ปลายังไง ปลาบู
โอ้ นี่ก่อนกู
เออเนาะ
ใช่
ง่ายๆเนาะ
ปลาทอง
พี่น้องเอ้ย
มันเสือกกลับมา
ง่ายๆเนาะ
ให้เติมเนาะ
บางทีอีว่าสิบ่ได้ปานนี้เนาะ
โอ้เป็นโลเข้าใจป่ะ
ว่ามันมี2-3ตัว
คือว่าสิบ่ได้ได้ปานนี้นะเอาไปละ
ไปพี่น้อง
ไปดักหอย
โอ้ดี
นี่ปลาที่เขาเอาเหยาะมา ใหม่เนาะ ก็คือสิ
เออดูลูก
ชุมตัวนั้นเป็นหนึ่งครั้งไว้เนาะพี่น้องแต่ตายเป็นแต่สิปิ่ง เพราะว่าที่แรกว่าสิอันนั้นบ่มีแนวกินเนาะมีสีเนาะพี่น้องสีน้อยหนึ่งนะ
นี่ยังจำ
นี่
ปิ้งปลาพี่น้อง
สีน้อยหนึ่งแหละปิ่งก็จะปิ่งชำระกิน
อ๋อ
เกี่ยวกับปิ่งปลาแน่กับปลาข้อนั่นแหละกินเที่ยงเนาะพี่น้อง
โอ้
ส่วนว่าปลาดุก หน้าอันนี้น่าสิได้ไปผัดเผ็ดกินเนาะมันจะเอาไปผัดเผ็ดกินตอนแรกพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่มีแนวกิน
โอ้ขนาดกูกินก็ยังเอามา
มีหลายเสยเจ้า <laughs> เหลือหลายอย่างอยู่หรอก
หลายอย่างเลยดิ
แต่บ่พอกิน
คันว่าเอาเหยาะกะคันว่าเฮ็ดกินเบิดก็สิได้กินอยู่คาบหนึ่งนะปลาดุกพอดี
เออ แม่นเพิ่นนะ
ใส่หรอ
มีสีน้ำ กับมีต้มน้ำเนาะ อันนี้อิหยังนี่สีหยังอีก
<laughs> ปลาหมึกเนาะพี่น้อง สิตำส้มใบตำส้ม
ไปกินสม
กินข้าวแล้วอะ
ตอนกินข้าวแล้วเนาะ
อือ
อันนี้เป็นต้มเนาะพี่น้องต้มเครื่องในนะ เครื่องใน กระดูก
มื้อนี้ของกินได้
หัวเนี่ย
สู่เอื้อยน้องกิน
ย่าน แบบว่าของกินบ่พอเนี่ยนะก็เลย ลงไปเอาเหยาะพี่น้อง นั่นก็ได้ หลายเติบเนาะ ปลาดุก มันก็มีซ้ำนี่แหละหลายเฮาแหละสำหรับ ยามนี่
แต่น่าแต่
แค่นั้นคือสิได้กินข้าวเพลเนาะ ปิ้งปลาคือสิสุกแต่พี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมพี่น้องเอ้ยแซ่บกว่าหมู่แล้วปลากูปลา ตัวนี้ปลาคอสองตัวเนาะปิ้งซ้ำนี้เนาะเพราะว่า มันก็อาหารหลายอย่างหลายแนวนะ
ต้มก็เป็นนั่น
ผสมกันอย่างละเล็กอย่างละน้อย อันนี้ก็เป็นเนื้อเนาะ เฮ็ดสำละปิ้งสำละนะพี่น้อง หรือว่า ปิ้งแบบบ่ได้เอือบเกลือเนาะบ่ได้เอือบอีหยัง แต่ว่าเฮาสิมาเอือบน้ำลัง เฮาปิ้งแล้วเฮาก็เอามาปรุงน้ำลังไว้ซะใส่บักนาวใส่หยัง
อาหารได้เอ้ย
อยู่ไทยก็เอิ้นปิ้งสำละกัน หัดเขาบ่กินนะอยู่ไทยบ่มีเนาะ
อืม
บ่มีเขาบ่เฮ็ดขายบ่เฮ็ดกิน
มีแต่ ก้อยหนึ่งอะเนาะ
มีแต่ก้อยแล้วก็
ต้มเนาะ
ต้ม
ขม
แล้วก็แห้งไปเลยเนาะถ้าเป็นจีนก็เป็นจีนดอดจีนแห้งไปเลย
อ่ะคือสิได้กินเดี๋ยวเนาะพี่น้องอีกจักหน่อย อันนี้ก็คือโซมหนาที่ คนมาลำหน้าซอยบดอนเนาะทีมงาน
พี่น้อง
ดีเด้อ
น้อยวัดสุก
สวัสดีพี่น้อง
บากล
อันนี้
บาเอ
อันนี้บ่วงอีไม่ได้บ่วง
สบายดีเฮ้ยเด้อ
แล้วก็เอื่อยเนาะมาลำหน้าซอยมือนี้ มาสับนะคือสิ
แรงเดียวอันบ่าวเอเพิ่นสิดงอันแต่บ่ายโมงผู้เดียวเพิ่น
ยังปิงสำละ
ให้มันนี่ขาดนะฮะ
หายไปเนาะ
สบายเพียงขา
แซ่บบ่ ใครจะบอกเออ
นะพี่น้องกินข้าว มาน้อยเนาะ
บ่าวเอเด้อ
มาลำหน้าวันนี้
สวัสดี FC บ่าวเอ
FC บาเอ
ต้มยังต้ม เครื่องในเนาะ
ต้มเครื่องใน
ข้างหน้า
ในปลาเขา
สมพักเขือนะ
ไม่ใครกินปลา
หาปิงสำละก่อน
แม่บอกกล
ปลาแกงยาดิ
โอ้จะมากบ่ บ่มาก ก่อนนี้โอ้แบบก็ตัวกันกินใส่
เข้าไปในบ้านไปซื้อนะ
มันแสบเลยว่าคน
เอาไว้ให้
ลองกิน
เดี๋ยวบ่
เห็นแต่หมู
พี่น้อง ให้โตะมันตั้งอีกที่
ต้ม เอาช่องตัวที่ต้ม
ที่ตัว
ร่างกายนี้นะเราเห็น
อ่านเที่ยงหน้าได้กิน ปิ่งสีโอ้
ปลาก็ได้กิน
ธรรมศาสตร์
ซีนก็ได้กินปลาก็ได้กินมาหาข่อยหัน
ปิ้งปลาเนี่ย
ยอดดี
ปลาก็ได้ปลาธรรมชาติธรรมชาติแบบเอา
ได้กินหลายอย่าง
เอาใหม่ๆบ่ มันว่าสิ ปลาอยู่ตลาด
มามา
นั่งเดี๋ยวบ้านเนี่ยกินเบียร์ใช่ไหม
แบบ
มีแต่ยา
บ่คือปีก่อนเนาะ
ก่อน
หน้าบ่
ก่อนน้ำหน้าช่องกบ
หน้าเบื่อแล้ว
เบียร์กินเบียร์เบิร์ด
ถ่ายคลิปอยู่ตอนนั้น
ฮะ
จะถ่ายเนาะข่อยแล้วเราถ่ายคลิปเนาะ
ไปได้ใช่
เกี่ยวกับคนตัวเก่านี่เนาะ
หมอ
มันเสีย
เปลี่ยนใหม่นะ
ผม
ปีกาย
มา
เปลี่ยนได้บ่
มันตัวคมๆ
กินข้าวก่อนดิ
แม่กินข้าวก็ที่จังไป
นี่ยังไข่
เออเจ๊กินข้าวน้ำกัน
พวงมีสี่อัน
เอาไหม
อีหยังเขาบ่แน่เขา
เอ้ยเขาคือมีหมด
โอ้บ่เอาหรอกเขาแล้วเขาเขา
เขาไป
ซื้อเฟอให้พวกอันแก้ใหม่มาก่อน
บ่มากินน้ำกัน ก่อน
โทรหาก็เอารถไปให้เพิ่นไปซื้อเฟอ
ตัวนี้เอือบเกลือว่าตอนเป่งคือเข็ม
เอื้อเผย
โอ้
ทั้งเอื้อทั้งน้ำปลา
จะเอือบเกลืออยู่บ่
บ่นะ
ไปติดไปก่อน
ไปเอือบ
บ่เอือบ
ปรุงเข้มจ้ะ
เข้มใช่ไหม
เข้มบ่
มาเลยพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวเพล ข้าวเพลพี่น้อง
ข้าวบ่แซ่บ
บ่นะ
ข้าวขาวเบิด บ่ได้
แจ่วมันเข้มบ่เนาะ
ทีแรกว่าสิต้มปลาเนาะ ต้มปลาดุก ก็เลยเห็นต้มอันนี้แล้วแหละครับ กับมีซี้นแหน่ ก็เลยปะไว้กินตอนแลงซะ ปลาอันนั้น ปลาดุกเนาะ ไปผัดเผ็ดกันมื้อแลง ซุมที่มันตายเฮาก็ปิ้งเนาะ
เอาออกเลย
เดี๋ยวกินเงินป้าดุ้งกินข้าวกันติล่ะ จะสบายดีกล้องพอแล้วบัดนี้ สบายดีป้าดุ้งก่อน
จริง
เอาดีก่อนดุ
สบายดีเบิ่ง
สบายดีเบิ่ง
สบายดีป้าดุ้ง
<laughs> คั่วไว้ที่กุ้งกะ มาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดอนกินข้าวก่อนเนาะ หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันลงดำนาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง ลงมาอะไร ลงตั้งแต่บ่ายโมงพู้นแหล้วเนาะ บ่าย 2 โมงพี่น้อง ตอนนี้ก็ 3 โมงปลายแล้ว ก็สิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ทีมงานเนาะ ไอ้น้อง พอดีเหลือแต่ตะกร้าตาหนึ่งเนาะ เหลือแต่ตะกร้าพี่น้อง เพราะว่ายังสิปะไว้สามเด้ สามซุมเฮา เฮาหว่านน่ะเนาะ กับไฮ่หั้น ไฮ่น้อยๆ ไฮ่หนึ่งบ่อนงัวยืนเนาะ เบิดเท่านั้นเลยพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ <laughs> นี่ ไอ้น้องเขามายุมซอยจนแล้วมัน ห้าไฮ่ หกไฮ่เนาะ หกไฮ่ ดีแล้วเลย เออ ลุย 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 อันนั้นพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ขอบใจอ้ายน้องเฮาหลายๆ ที่มื้อมาซอยมื้อนี้เนาะ มาซอยซ้ำนามื้อนี้ ขอบใจหลายๆ ก็พ้อกัน EP หน้าพุ้นแหละพี่น้อง สบายดี